แม่ปลูกตะไคร้ไว้ตรงไหนนะ นั่นไงเจอแล้ว อ้ายโอ๊ยเจ็บจังเลยอ่ะโดนมีดบาดมือจนได้ ตายแล้วมิวกี้มือไปโดนอะไรมาเหรอลูกหนูโดนมีดบาดมือค่ะแม่กลางค่ำกลางคืนใช้มีดแบบนี้ไม่กลัวหรือไง กลัวอะไรเหรอคะแม่ ผีไงล่ะลูกคนโบราณเชื่อว่าของมีคมมักจะมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่หากใช้ตอนกลางคืนอาจโดนผีผลักทำให้บาดเจ็บได้ มันเป็นแค่ความเชื่อโบราณเองนะคะแม่คนอื่นเขาก็ใช้มีดตอนกลางคืนกันตั้งเยอะหนูไม่เห็นใครเป็นอะไรเลยก็ที่หนูโดนมีดบาดไงล่ะลูกโดนผีผลักเข้าแล้วรู้ตัวไหมดีนะที่แผลไม่ใหญ่มากที่หนูโดนมีดบาดก็เป็นเพราะว่าหนูไม่ระวังเองค่ะแม่แล้วตรงที่หนูไปเอาตะไคร้ก็มืดมากด้วยไม่เห็นเกี่ยวกับผีเลยถึงลูกจะไม่เชื่อแม่ก็เถอะแต่ว่านับจากนี้แม่ขอสั่งห้ามไม่ให้ลูกใช้ของมีคมตอนกลางคืนเด็ดขาดเข้าใจไหมเฮ้ยแม่นะแม่ทำไมนับวันยิ่งหัวโบราณเนี่ย มิวกี้ลูกเดี๋ยวแม่จะไปทำธุระนะอยู่บ้านคนเดียวอย่าลืมล็อกบ้านดีๆล่ะค่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะดีมากจ้ะแล้วแม่จะกลับกี่โมงหรอคะน่าจะประมาณห้าทุ่มนะลูกโหดึกจังเลยใช่แล้วลูกเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาโอ๊ยทำไมเราชอบหิวข้าวตอนดึกจังเลยเนี่ยเราจะทำอะไรกินดีนะมีหมูอยู่ในตู้เย็นนี่นาถ้าอย่างนั้นเราทำผัดกะเพราหมูสับกินดีกว่าก่อนอื่นเราก็ต้องเอาหมูมาสับๆๆให้ละเอียดก่อนแต่ว่าแม่ของเราไม่อยากให้เราใช้มีดตอนกลางคืนนี่นา เราจะทำยังไงดีเนี่ยกะเพราหมูสับก็อยากกินคำสั่งของแม่ก็ขัดไม่ได้คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเราก็พยายามใช้มีดอย่างระมัดระวังแล้วกันสับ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  โอ๊ยอะไรเข้าตาเนี่ยแสบตาจังเลย โอ๊ย โอ๊ย นิ้วมือเราขาดเลยอะทำยังไงดีเจ็บจังเลยแม่ช่วยหนูด้วย เป็นยังไงบ้างลูกเจ็บไหม เจ็บมากเลยค่ะแม่ แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้ลูกใช้มีดตอนกลางคืนถ้าเราโชคดีก็อาจไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเราโชคร้ายก็จะเลือดตกยางออกแบบนี้ไงล่ะหนูขอโทษนะคะที่ไม่เชื่อแม่ต่อไปเวลาใช้มีดตอนกลางคืนหนูจะเพิ่มความระมัดระวังค่ะยังจะมีครั้งต่อไปอีกหรอไม่ว่ายังไงแม่ก็จะไม่ให้ลูกใช้มีดตอนกลางคืนอีกแล้วก็ได้ค่ะแม่ หืมผมยุ่งจังเลยอ่ะต้องหวีผมสักหน่อยซะแล้ว มิวกี้หยุดเดี๋ยวนี้นะหลานทำไมล่ะจ๊ะยายดูนาฬิกาสิวันนี้มันเวลาเท่าไหร่แล้วเที่ยงคืนครึ่งก็ใช่นะสิแล้วมันทำไมล่ะจ๊ะ ก็โบราณเขาว่าห้ามหวีผมหลังเที่ยงคืนไม่เช่นนั้นจะเจอผี จริงเหรอจ๊ะยายก็ใช่นะสิลองคิดดูสิถ้ายายมาห้ามไม่ทันป่านนี้หลานคงโดนผีหลอกไปแล้วถ้าอย่างนั้นหนูไม่หวีผมแล้วก็ได้จ้ะหนูกลัวผีมิวกี้ทำอะไรอยู่ว่าจะไปล้างห้องน้ำให้ยายอ่ะเธอมาหาฉันมีอะไรหรือเปล่าก็วันนี้พ่อกับแม่ของฉันไม่อยู่บ้านนะสิก็เลยอยากจะชวนเธอไปนอนเป็นเพื่อนที่บ้านของฉันสักหน่อยงั้นฉันไปขอยายก่อนแล้วกันนะเพราะว่าฉันก็อยากไปนอนบ้านแกเหมือนกันยายจ๋าว่าไงหลานวันนี้พ่อกับแม่เพื่อนไม่อยู่อ่ะหนูขอไปนอนบ้านเพื่อนคืนนึงนะจ๊ะอยากไปก็ตามใจแต่ว่าไปบ้านคนอื่นน่ะต้องรู้จักรักษากิริยามารยาทด้วยนะ รับทราบจ้ะยายดีเหมือนกันนะเนี่ยได้มานอนบ้านแกอ่ะถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเราจะทำอะไรกันดีอ่ะดูหนังไหมมีเรื่องที่ฉันอยากดูเยอะแยะเลยอืมเอาดิเผลอแป๊บเดียวเที่ยงคืนกว่าแล้วเหรอเนี่ยน้ำท่ายังไม่ได้อาบกันเลยดูดินั่นดิเวลาผ่านไปไวมากเลย ทำไมผมของฉันมันยุ่งแบบนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นเธอทำอะไรอ่ะก็จะหวีผมนะดิดูสิผมฉันพันกันอย่างกับอะไรแต่นี่มันเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะเที่ยงคืนแล้วทำไมอ่ะแกไม่กลัวผีหรอเธอเข้าใจผิดแล้วแค่หวีผมเฉยๆผีไม่โผล่มาหรอกเราต้องหวีผมแล้วก็ปิดไฟให้สนิทลองไหมจะได้รู้ว่าผีมีจริงหรือเปล่าไม่เอาอ่ะฉันกลัวกลัวอะไรล่ะเราอยู่กันตั้งสองคนเรามาพิสูจน์ผีกันเถอะโดยเราต้องหวีผมหน้ากระจกหลังเที่ยงคืนปิดไฟให้สนิทแล้วจุดเทียนแล้วหวีผมไปเรื่อยๆมองกระจกแล้วเราจะเห็นอะไรบางอย่าง แก อะไรหรออย่าบอกนะว่าผีมาแล้วอะเธอแสดงหรือเปล่าเนี่ยผีจะมาจริงๆหรอฉันแค่ทำเล่นๆเองนะงั้นแกก็ลองหันไปมองดูสิ พผีจริงๆด้วยเจ้าเด็กพวกนี้เรียกข้ามาทำไม มันรบกวนดวงวิญญาณของข้านะรู้ไหมพวกหนูขอโทษนะคะแค่อยากลองพิสูจน์ผีเฉยๆไม่คิดว่าผีจะมาจริงๆไหนๆพวกแกก็เรียกข้ามาแล้วถ้าอย่างนั้นข้าจะอยู่กับพวกเองจนถึงสว่างเลย <laughs> โอ้โอไม่ลองนะจ๊ะลูกแม่อยู่นี่แล้ว ตายแล้วลูกของเราตัวร้อนจีเลยทำยังไงดีเนี่ยแม่แม่จ๋าแม่ว่าไงเอะอะโวยวายอะไรเนี่ยก็มิวกี้นะสิแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวร้อนจีเลยตายและสงสัยเมื่อวานแม่โกนผมไฟให้หลานแน่เลยหลานเลยไม่สบายแบบเนี้ยตามความเชื่อโบราณถ้าโกนผมไฟแล้วไม่สบายก็จะตัดผมไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะจ๊ะแม่งั้นพาหลานไปหาหมอก่อนเถอะแล้วนับจากนี้เราจะไม่ตัดผมให้มิวกี้ตลอดชีวิต จะว่าไปตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่เคยตัดผมเลยนะเนี่ยดูสิผมยาวมากเลยผมยาวจนหนักหัวไปหมดแล้วถ้าเราตัดผมสั้นกว่านี้สักหน่อยก็คงจะดีเนาะ หยุดนะมิวกี้นั่นหนูกำลังจะทำอะไรตัดผมนะสิคะแม่ดูสิผมหนูยาวเกินไปแล้วไม่ได้นะหลานหลานจะตัดผมไม่ได้เด็ดขาดทำไมล่ะจ๊ะยายก็ผมมันยาวนี่นาหนูรำคาญก็ตอนที่หลานเป็นทารกยายตัดผมให้หลานหลังจากนั้นหลานก็ไม่สบายป่วยหนักจะต้องเข้าโรงพยาบาลหลายวันยายก็เลยตกลงกับแม่ของหลานว่าจะไม่ตัดผมให้หลานตลอดชีวิตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลานก็ไม่ป่วยอีกเลยจวบจนถึงปัจจุบันนี้นั่นมันก็นานมากแล้วนะจ๊ะยายตอนนี้ร่างกายของหนูแข็งแรงมิวกี้หนูอย่าพูดยากสิลูกทำตามที่ยายบอกเถอะตัดผมเลยนะลูกนะแม่ไม่อยากให้หนูป่วยอีกเอายังไงดีนะเราจะเชื่อแม่กับยายดีไหมเนี่ยแต่ว่าไปมันก็เป็นแค่ความเชื่อโบราณไหมอะเราอาจไม่ป่วยอย่างที่แม่กับยายคิดก็ได้ลองตัดผมดูสักครั้งฉันว่าคงไม่เป็นไรหรอก Morning จ้ะแม่ Morning จ้ะยายมิวกี้นั่นหนูตัดผมเหรอใช่จ้ะแม่โธ่หลานเอ้ยยายบอกยายเตือนทำไมไม่ฟังกันบ้างเลยแต่หนูก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่จ๊ะดูสิหนูยังปกติอยู่เลยงั้นก็แล้วแต่หลานเถอะเตือนไม่ฟังยายก็ขี้เกียจพูดและจะทำอะไรก็แล้วแต่เอง แม่ก็ด้วย โอ้ยพอค่ำมาทำไมเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวจังเลยเนี่ยเหมือนตัวก็ดูร้อนๆด้วยหรือว่าเราจะไม่สบายเพราะเราตัดผม <coughs> ต้องใช่แน่ๆเลยเออเราผิดเองที่ไม่เชื่อแม่กับยายเผลอไปลบหลู่ความเชื่อโบราณเข้า <coughs> ช่วงเนี้ยหนูป่วยบ่อยมากเลยนะใช่แล้วจ้ะแม่หนูรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงก็ไม่รู้ มีใครอยู่บ้านไหม มีอะไรเหรอจ๊ะลุงก็ลูกชายของเองอะรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านแน่รีบไปดูเร็วตายจริงเก่งลูกแม่เรารีบไปดูพี่เก่งกันเถอะจ้ะแม่ ปะลูก โอ้ย เป็นยังไงบ้างลูก เจ็บนิดหน่อยค่ะแม่ ผมไม่เป็นไรมาก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ จะไม่ให้แม่เป็นห่วงได้ยังไง ลูกสาวก็ป่วยบ่อย ลูกชายก็เกิดอุบัติเหตุ สถานการณ์แบบนี้มันไม่ปกติ แม่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วแม่จะทำอะไรเหรอจ๊ะ มิวกี้ลูก คะแม่ เก่งลูก ฮะแม่ แม่จะให้ลูกทั้งสองคนแต่งงานกัน เราจะแต่งงานกันได้ยังไงคะแม่ เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ ใช่ค่ะแม่ และเราสองคนก็ไม่ใช่พี่น้องธรรมดาทั่วไป แต่เราเป็นพี่น้องที่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน เวลาใกล้เคียงกัน แล้วเราจะแต่งงานกันได้ยังไงฮะ พอลูกเป็นแฝดไงล่ะจ๊ะ แม่ถึงต้องให้ลูกแต่งงานกัน ไม่นะแม่ หนูไม่แต่งงานกับพี่เก่งเด็ดขาด แค่คิดก็หยิ่ยแล้วอะยังกับฉันยังแต่งงานกับเธอนักแหละยายน้องบ้า หยุดทะเลาะกันได้แล้วจ้ะลูกทั้งสอง ฟังแม่พูดก่อน ก็ได้ฮะแม่ ที่แม่จะให้ลูกทั้งสองแต่งงานกันก็เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ยังไงเหรอจ๊ะแม่ หนูไม่เข้าใจ โบราณเชื่อว่าคนที่เกิดมาเป็นแฝดชายหญิง อดีตชาติเคยเป็นคู่รักกันมาก่อนแล้วไม่สมหวัง จึงได้สาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดมาครองคู่กันในชาติหน้า แม้บางคู่จะเลิกลากันไป แต่ผลกรรมแห่งการเคยพิศวาสยังคงอยู่ และติดมาในชาตินี้จึงเกิดมาเป็นแฝดคนละฝา แต่เราก็ไม่เห็นต้องแต่งงานกันเลยนี่ฮะ ไม่ได้หรอกจ้ะลูก ชาติที่แล้วทั้งคู่ก็ไม่สมหวังในความรัก ชาตินี้เลยต้องทำให้สมปรารถนาโดยการแต่งงานกันเพื่อเป็นการแก้เคล็ด จะทำให้ลูกทั้งสองคนของแม่มีความสุขและอายุยืนยาวนาน ถ้าไม่แต่งละฮะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่แต่งงานกันอาจมีคนใดคนหนึ่งต้องตาย พลัดพรากจากกันเหมือนชาติที่แล้ว ดูอย่างลูกๆตอนนี้สิ คนหนึ่งก็ป่วย อีกคนก็เกิดอุบัติเหตุ แม่อดห่วงไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเราสองคนไม่ต้องอยู่กันแบบสามีภรรยาใช่ไหมจ๊ะแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก จบพิธีแต่งงานลูกทั้งสองก็กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม งั้นหนูแต่งก็ได้จ้ะ ผมก็ด้วยฮะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไร เอ็งเนี่ยถอนหายใจจนแม่เหนื่อยตามเลย หนูแต่งงานมาตั้งหลายปีแล้วอ่ะแม่ ทำไมไม่ท้องสักทีก็ไม่รู้ อย่าไปเครียดใจเย็นๆสิ เดี๋ยวเด็กมันก็มาเกิด แต่หนูรอไม่ไหวแล้วนะแม่ แม่พอจะมีวิธีอะไรที่ทำให้หนูท้องบ้างไหมอะวิธีน่ะเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้นเอ็งลองเอารูปเด็กทารกร้อยรูปมาติดรอบห้องดูสิ แล้วก็นั่งมองทุกวัน เพราะมีความเชื่อว่าอะไรที่เหมือนกัน มักจะดึงดูดกันเข้ามา อีกไม่นาน เอ็งอาจมีลูกสมใจก็ได้นะ จริงเหรอแม่ ถ้าอย่างนั้นหนูต้องลองดูซะแล้ว ตอนนี้รูปเด็กทารกก็เต็มห้องเราไปหมดเลย หนูต้องรีบมาเกิดแล้วนะลูก แม่รอหนูอยู่นะจ๊ะ หนูว่าวิธีนี้มันไม่ work เลยอะแม่ แม่มีวิธีอื่นไหม งั้นก็ลองใส่ชุดคนท้องดูสิ ถ้ามันไม่ท้องดีนะ เราก็ทำตัวเป็นคนท้องไปเลย ถือเป็นการแก้เคล็ด แม่ลงทุนซื้อชุดคลุมท้องมาใส่เลยนะลูก หวังว่าหนูจะมาเกิดกับแม่นะ แม่ นี่หนูใส่ชุดคลุมท้องทุกวันมาเป็นเดือนแล้วนะ ทำไมหนูยังไม่ท้องอีกเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเองก็ลองไปขอผ้าอนามัยจากคนท้องดู แต่ว่าต้องเป็นผ้าอนามัยที่แกะออกจากห่อแล้วเท่านั้นนะ ถ้าครั้งนี้เองไม่ท้องข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วโอ้ยพี่ท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ย ห้าเดือนแล้ว อิจฉาจังเลยอะฉันอยากท้องบ้าง เออน่าใจะเย็นๆ เดี๋ยวเด็กมันก็มาเกิดเองแหละน่าว่าแต่แกมาหาฉันทำไมเนี่ย ก็แม่น่ะ ให้ฉันมาขอผ้าอนามัยคนท้องเพื่อฉันจะท้องบ้าง ได้เลย อ่ะนี่ อย่าลืมพกติดตัวตลอดเวลานะ ขอบคุณจ้ะเจ้ นี่พี่ ฉันว่าผ้าอนามัยของพี่มันคงไม่ได้ผลแล้วแหละ ผ่านไปเป็นเดือนแล้ว ฉันยังไม่มีวี่แววจะท้องเลย พี่พอจะมีวิธีอื่นไหมอะถ้าให้คนท้องลูบท้อง ไม่แน่นะ แกอาจจะท้องก็ได้ ฉันลูบท้องคนที่ทำงานไปสองคน ตอนเนี้ยท้องได้เดือนกว่าๆแล้ว จริงเหรอพี่ งั้นเอาเลยพี่ลูบท้องฉันเลย โอ้โอไม่ลองนะลูกนะ แม่อยู่นี่นะ โอ้ ลูกรักของแม่ ตอนเนี้ยพี่ก็คลอดลูกแล้ว แต่ฉันเนี่ยสิยังไม่มีวี่แววจะท้องเลย งั้นลองวิธีนี้ วิธีสุดท้ายแล้วนะ ถ้าแกไม่ท้องอีก ฉันก็จนปัญญาแล้วจริงๆ วิธีอะไรเหรอพี่ แกต้องแอบขโมยผ้าอ้อมของเด็กทารก แต่ว่าอย่าให้ฉันรู้นะ ไม่งั้นจะไม่เรียกว่าขโมย ไม่มีคนอยู่ นี่ไงผ้าอ้อมเด็ก คราวเนี้ยเราต้องท้องแน่ๆ ขโมยกลับบ้านดีกว่า แม่ทำอะไรกินน่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยน่ะ ทำไมมันเหม็นแบบนี้อ่ะแม่ ฉันจะอ้วก เหม็นที่ไหนหอมจะตาย ฮะ หรือว่าเอง ใช่แล้วแม่ ฉันว่าฉันต้องท้องแน่เลย ในที่สุดลูกก็มาเกิดกับฉันแล้ว เพื่อความชัวร์ฉันไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจดีกว่า เออ รีบไปรีบไป